ลูก Debsirin มาวินให้เทพของเราจงสู่เขาเพื่อชิงนำชัยมา สู้ไว้ลายชาติชายด้วยน้ำใจ กีฬาเราเกิดมาจากเลือดสีเขียวเหลือง พวกเราชาว Debsirin จงเชียร์เข้มแข็งเพื่อเป็นแรงกำลังใจให้นักกีฬา ขอจงมาร่วมความสามัคคีกลมเกลียวเกียรติจะก้องลือไปทั่วทุกแดน ทั่วทุกแดนวันเรียนการกีฬาของเราจงสู่เขาเพื่อดำรงคงชีพอยู่ รักษาไว้ให้คงวงตระกูลของเราเกียรติจะก้องลือไปทั่วฟ้าและดิน
สวัสดีครับลูกแม่ลำเพยที่รักทุกคนครับวันนี้ครับขอทุกคน ต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการรำเพยบานเมื่อวานนี้ครับ วันนี้ครับวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด น้องๆครับนักกีฬา ปิงปองของเรานะครับทั้งสามรุ่นนะครับได้ไปทำการแข่งขันนะครับรายการกองทัพอากาศณโรงเรียนนายเรืออากาศดอนเมืองกรุงเทพมหานครนะครับในการแข่งขันรายการกองทัพอากาศประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ผลการแข่งขันก็มีดังนี้นะครับโรงเรียน Debsirin นะครับได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันในรายการนี้ทั้งหมด ยี่สิบห้า คนนะครับปรากฏว่าเราก็ไปถึงชัยชนะได้เพียงแค่ สาม คนเท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผลการแข่งขันก็มีดังนี้ครับรุ่นเล็กสุดนะครับรุ่นอายุไม่เกินสิบสามปีนะครับก็สามารถคว้าอันดับที่สามได้ครับก็ได้แก่เด็กชายพิรณัฐพิริยะมงคล ส่วนรุ่นสิบห้าปีครับโอ้โหสุดยอดเลยครับสามารถคว้าแชมป์ได้สำเร็จนะครับได้แก่นายพงศธรพิพัฒนสมบัติครับก็นำแชมป์นี้ครับมาฝากพวกเราชาว Debsirin นะครับเป็นของขวัญให้กับพวกเราได้ทุกคนนะครับในวันนี้ ส่วนรุ่นสิบแปดปีครับก็ไม่น้อยหน้านะครับ ก็ได้อันดับที่สามเช่นเดียวกันนะครับได้แก่นายดานุกรชันวณิชชนนะครับต้องขอบคุณนะครับทั้งสามคนนี้นะครับที่ได้สร้างชื่อเสียงนะครับและนำความภาคภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับกลับมาสู่แผ่นดิน Debsirin ได้สำเร็จนะครับ ก็เทปบันทึกในการครั้งนี้นะครับก็จะบันทึกเอาไว้นะครับว่าวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมของทุกปี นะครับจะมีการ นะครับบันทึกเอาไว้แล้วก็รำลึกถึงนะครับในประวัติศาสตร์ ให้กับรุ่นน้องแล้วก็ให้คงอยู่จรรโลงไว้อยู่คู่เทพศิรินทร์ตลอดกาลและตลอดไปครับ เราไป ชื่นชมกับแชมป์นี้กันเลยครับ
Debsirin ถิ่นศึกษา เชิดชูนา กีฬาไทย ขันแข็ง นักแห่งใด เทพทั่วหน้า มาพร้อมครู เที่ยวเลืองเรือเรืองตา งามนักหนา น่าเอ็นดู งามคำลำปราชู เกี่ยวเลืองตา ลาอตา เทพศิริน พินโยเธอ ไทยประเสริฐทุกเวลา ชิงชัย ได้ถ้วยมา อย่ารู้แพ้ แก่ ไทย รักษาไทย ไว้